คนแพร่เชื้อตัวจี๊ดตัวปังของประเทศนี้เลย Hi, I'm Zeem and you are watching เด็กไทยไกลบ้าน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับเด็กไทยไกลบ้านในเวอร์ชันของการเมาส์มอยเรื่อง covid นะคะ วันนี้จะมาสอนคำศัพท์แหละ แต่ว่าก่อนที่จะสอนคำศัพท์เนี่ยอยากจะเมาส์มอยเรื่องคุณป้าคนหนึ่งนะคะ หรือว่าที่สื่อหลาย ๆ สื่อเรียกว่าคุณป้ามหาภัย อาจุมาสามสิบเอ็ด อะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆซิมไม่อยากจะเรียกเขาว่าคุณป้ามหาภัยเนาะ เพราะว่ามันดูแบบ รุนแรงกับแกไปนิดนึง แต่ว่าก็เป็นคนหนึ่งที่ทำให้สถานการณ์ covid ในประเทศเกาหลีนะคะ แบบรุนแรงมากๆ โดยเฉพาะในเมืองแทกูนะคะ ก็คือคุณป้าที่เป็นผู้ติดเชื้อรายที่ สามสิบเอ็ด และสิ่งที่ทำให้คุณป้าเขาเนี่ยเป็นที่โด่งดังในโลกออนไลน์ แล้วก็เป็น case study หรือกรณีศึกษาของหลาย ๆ ที่เลยเนี่ย เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยเป็น super spreader นะคะ super spreader คำว่า spread S P R E A D นะคะ S P R E A D คำเนี้ยมันเป็น verb แปลว่าทำให้กระจาย อย่างเช่นสมมุติว่าเรากิน ใครเคยกินทูน่า spread บ้าง มันคือทูน่าที่แบบไปผสมกับมายองเนสแล้ว แล้วเราสามารถเอามาแบบปรึ๊บลงไปบนขนมปังได้เลยอะค่ะ คือ spread เนี่ยมันแปลว่ากระจายหรือว่าแบบปาดหรือแบบเทอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยก็ได้เนาะ หรือว่าแบบสมมติว่าเรามีปีก spread your wings ก็คือการกางปีกของเราอย่างเงี้ยค่ะ แต่ในกรณีของเชื้อโรคเนี่ยมันก็คือหมายถึงการแพร่กระจายของเชื้อโรคนั่นเองนะคะ คุณป้าเป็น super spreader เติม อี อาร์ เข้าไปก็คือนักแพร่เชื้อ คือคนแพร่เชื้อตัวจี๊ดตัวปังของประเทศนี้เลย เนื่องจากว่าแกเป็นป้าที่ active มากนะคะ หลังจากที่เขาเนี่ยได้รับเชื้อมาแล้ว คือเขาก็ปฏิเสธการตรวจ covid แล้วก็ไปร่วมกิจกรรมทางศาสนานะคะ ที่โบสถ์ไปห้างสรรพสินค้าไปกินไปสปานู่นนี่นั่น ก็เลยทำให้มีผู้ติดเชื้อจากคุณป้าคนนี้เป็นร้อยๆคนเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีคนที่เสียชีวิตจากการติดเชื้อเนี่ยหลายคนเลยเป็นสิบคนเลยนะคะ คืออาจจะเป็นคนที่อยู่ในโบสถ์เดียวกัน ขึ้นรถเมล์คันเดียวกัน ไปกินข้าวร้านเดียวกันอะไรแบบนี้ค่ะ คือน่ากลัวมากๆนะคะ ทีนี้คำว่า super spreader ก็เป็นคำหนึ่งที่น่าสนใจเนาะ มาดูกันว่าทาง merriam webster dot com เนี่ยเขาได้นิยามคำนี้ว่าอะไรนะคะ เขาบอกว่า a super spreader อาจจะเขียนเป็น super ขีด spreader หรือเขียนติดกันก็ได้นะคะว่า super spreader is an individual who is highly contagious and capable of transmitting a communicable disease to an unusually large number of uninfected individuals คือบุคคลที่แบบ contagious คือมันเป็นอะไรที่แบบเป็น adjective นะคะ highly contagious ก็คือแบบ ติดง่ายอ่ะ แพร่กระจายง่ายอะไรเงี้ย คือเป็นคนที่แบบว่าติดอ่ะ แบบทำให้คนอื่นติดอะมากๆ แล้วก็ capable of transmitting คือมีความสามารถที่จะแพร่เชื้อได้ไปสู่คนจำนวนมากนะคะ super spreader ก็คืออาจจะเป็นใครก็ได้ อาจจะเป็นเราก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ระมัดระวังตัวในการใช้ชีวิต เราอาจจะกลายเป็น super spreader โดยที่เราไม่รู้ตัวอย่างคุณป้ามหาภัยคนนี้ก็เป็นได้นะคะ ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่ใช้กันเยอะมากๆเลยในการพูดคุยถึง covid เนาะ แล้วก็เป็นสาเหตุที่พวกเราเนี่ยควรที่จะกักตัวอยู่บ้านเช่นกันนะคะ เพราะว่าก็คงไม่มีใครที่อยากจะรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตด้วยการถูกขนานนามว่าเป็น super spreader เหมือนกับคุณป้าผู้ติดเชื้อรายที่ สามสิบเอ็ด คนนี้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้นะคะ จากเหตุการณ์ของคุณป้าคนนี้ แล้วก็ขอให้ประเทศไทยของเราเนี่ยไม่มี super spreader เหมือนกับที่เกาหลีเขามีนะคะ ยังไงถ้าเกิดชอบวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับ covid แบบนี้ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้านล่างนะคะ เดี๋ยวจะมาบ่อยๆ แน่นอนค่ะ Thanks for watching. See you later. Bye.